สวัสดีครับทุกคนผมจะมาเล่น King Legacy นะครับ ผมใช้ผลระเบิดอยู่ ผมเจอผลระเบิดมัน drop อยู่ครับ วางอยู่ ผมก็เลยกินกินเลย ผมเจอผลระเบิด drop อยู่ ผมก็เลยกินเลย
น้ำยัง
ลากมันไปไว้รวมกันก่อน
น้ำก่อนดิ
วิ damage แรงนะนี่อืม
ไปไหน
อืม อืม ไม่ดี
น้ำด้วยไปเถอะเร็ว
quest อยู่ไหนที่รับ quest อยู่ไหน นี่ไงที่รับ quest สโมกกี้อะสโมกกี้อยู่นะ ขอดูหน้าสโมกกี้ก่อนหน้าสโมกกี้ตรงไหนอะผมยังไม่รู้ผมยังไม่เคยเห็นสโมกกี้เลย
น้ำยังโอ้เจ๋งมากเลย เจ้านี่
สโมกกี้สโมกกี้อยู่ไหน
เลิกเลยไม่กินยา กินข้าว
สโมกกี้อยู่ฝั่งนู้นเหรอ
พี่อ้วนไม่กินกล้วยเหรอเนี่ยคุณแม่อุตส่าห์ถือมาให้
ไม่กินครับ อิ่มอยู่ครับ หาหา หาตัวที่ชื่อว่าสโมกกี้ก่อน อันนี้บอส อันนี้ทาชิ สโมกกี้อยู่ไหน นี่ไงสโมกกี้ เฮ้ยเจอสโมกกี้แล้ว ก็ต้อง อืม อืม ต่อยแรงใช้ได้นะนะ อืม โอ้โห มีพลังด้วย โอ้ย เจ็บ ตอนนี้คือผมอยากได้ผลไฟมาก รอ รอ skill ก่อน อืม โอ้โห level up รัวๆฮะ level up รัวๆ up melee แล้วก็เลือด อุ้ยดาบ drop ด้วย น่าจะเป็นสโมกอะดาบ โอ้โหดาบ drop นี่เอาดิ อืม damage เบามาก เรามีดาบแล้ว มันมีโอกาส drop เท่าไหร่อะดาบเนี่ย ใช้ skill ไม่ได้ อือ อือ ผลควันหนอผลควันหนอ อืออ๋อไม่โดนไม่ได้อีก
ไม่ได้ไม่กินข้าวเดี๋ยวอ้วก
อือโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
แม่ให้ป้ามาป้อนนะแม่ไปทำงานบ้านนะ
อือ
เออไม่หนูก็ต้องกินน้ำ
อือ
หนูมันอ้วกสิหนูไม่กลืนอ่ะหนูเคี้ยวแล้วหนูก็คายไว้อ่ะ
อือได้ละ
โอ้ย
อุ้ย มาสู้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ชอบเหรอ
อัพเป็นแกจำแล้วกัน เป็นพลังผลมั่งเพิ่มความเพิ่ม damage แล้วกระเป๋าเรามีดาบอันนี้
ดารอบนี้ทำไมครูไม่ให้แนวข้อสอบมาหนูจะสอบเก็บคะแนนแล้วนะลูก
ตอนมกรานะคะแม่
ไม่ก็ครูให้เนี่ย
สอบอะไรอะครับ
เราเล่นเร็วๆเล่นเสร็จคุณแม่จะให้ทำไอ้ข้อสอบใน
อุ้ย สวช
ใช่ให้เสร็จที่ค้างอยู่อ่ะผัดวันประกันพรุ่งไม่เสร็จที่
อืม แบบโอ้โหย แต่ผล แพงๆ บราเลียอย่างแพง โหผลควันอย่างแพงเลยอะแต่ละผล โหผลยางโคตรแพงผลแซงโคตรแพง เร็วผ่าน แต่ละผลไม่ซื้อและแม่ค้าโกงเออเออเอ๊ะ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  โอ้ยเนาะ โอ้ยอยากขโมยไปจังไปก่อนนะเจ๊โอ้ย เจ๊นี่ก็ ขายอย่างเดียวเลยอะ ไปก่อนเด้อโอ้ยเจ๊ยังจะขายอีกเหรอ เจ๊ผมไม่ซื้อ ไปโอ้ยเจ๊ผมจะไปแล้วไปก่อนเด้อ เนี่ยเขาขายดาบ ดาบละห้าพันโคตรแพง อันเนี้ยช่างตีดาบ
What do you want me?
อะไรครับ
For a great journey.
เย้ มาละ เออ ชอบ
Have a great
ผมไม่เอา ผมไม่เอา
Beware of seeking. Have a great journey.
ผมไม่เอาลุง
Beware of seeking.
ลุง
Have a great
ผมไม่ได้จะซื้อ ผมไม่ได้จะทำอะไร ผมไปก่อนนะลุง โอ้ลุงจะขายจะทำผมไปก่อนนะลุง โอ้ ไม่ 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 ลุงไม่ ไม่ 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 ไม่
You want me? Have a great journey.
ไม่ลุงไม่ไม่ไม่
Have a great journey.
ลุงไม่
You want me?
ไม่ไหวแล้วนะลุง ไปแล้วโอ้ลุงเนี่ย เฮ้ยผลน้ำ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  กินไหม วิ ผลเสือเหรอ ไปกินก่อนกินก่อน วิเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่าฟุตพีท ฟุตพีท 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 ไหนขอลอง skill แรกหน่อยสิ ฮะ นี่เหรอ อือหือนี่มัน skill สองชัดๆ กลับไปฟาร์มต่อดีกว่า ไหนที่ เอ่อ ที่ทำ quest นั่น คนหนามโคตรกระจอกอะ ทาชิ เท่าไหร่ ฮะ ทาชิ ค่าทาชิดีกว่า คุ้มกว่าอีกอะทาชิอะ ไปหาทาชิแป๊บ ทาชิ วิ แรงใช้ได้ อุ้ย นี่นะ
กินน้ำ
เออ เออ อืม โอ้โหเวลอัพรัวๆอัพอะไรดีเนาะ ยี่สิบเอ็ดละกัน ยี่สิบเอ็ดเลย อัพเป็นเลือดก่อนละกันเลือดสำคัญ ผมมีเลือดแค่พันหนึ่งแล้ว พี่ทานาชิ ทำไมหรอ อะไรเนี่ย ให้เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ อ๋อทานาชิเบตยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส drop ทานาชิเบตยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บ mastery ดาบมั่งเฮ้ย อ้าว ฟุตพีทฟุตพีทฟุตพีท ฟุตพีทฟุตพีทฟุตพีท อยากได้ผลอยากได้ผล พี่ธานาชิเกิดอีกแล้ว โดนแย่งแล้วไปแล้ว ไปก่อนจ้า ไปเกาะใหม่ได้ตอนเลเวลอะไรเนี่ย โอ้ย คนแม็กมา เฮ้ย
น้ำหรือยัง
ฟุตพีทเลย ฟุตพีทใส่เลย ฟุตพีท เฮ้ยนั่นมาซันจิเปล่านะ กาชา เฮ้ย อ้าว ไม่ได้อะ แล้วจากพี่ทาชิพี่ทานาชิมายังไง เฮ้ยแต่พี่ทาชิมายังไง
มิเซอร์หมดหรือยังคุณแม่รอนานแล้วเนี่ย มิเซอร์
พิมพ์ พีใส่คนอื่นดีกว่า
หมดหรือยัง
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ต้องกินแล้วสิมันมีประโยชน์น่ะ ป๊าป๊ามิเซอร์ไม่กินข้าว เดี๋ยวสิเร็วๆ
พุทพีช เนี่ย กระชาเนี่ย ขอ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  อืม อืม โอ้ยอยากได้ฟุตพีดอ่ะ ไม่เป็นไรไปฟันต่อก็ได้ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโดนลุมโดนลุมโอ๊ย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  เอือ โอ้ยขอไป
น้องอยู่ไหนอ่ะดาเรียกป้าให้หน่อยน้องมากินข้าวเลยดา
ป้าน้องไม่กินข้าว
ไม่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 ถ้ามิเซอร์ไม่กินแม่ก็จะให้ป้ามาป้อน มิเซอร์ก็ต้องกินข้าวด้วยสิไปไหน กินให้หมดได้แล้วคำ นั้นน่ะนานแล้ว
เรือ
ฟ้ามาแล้วเร็ว
หนึ่งร้อยบาท
ๆนี่อมไว้ทำไมมิกเซอร์
นี่เหรอเรือหนึ่งร้อยบาท
กินเร็วๆเออกินแบบนั้นแหละเก่งมาก
เฮ้ยห้าหมื่นบาทเอ้ยห้ามีเลือดห้าหมื่นเลยเหรอเนี่ย เรือราคานิดเดียวแต่มีเลือดอย่างเยอะ ไปเกาะโน่นกัน เรือห้าสองละ
น้ำด้วยน้ำน้ำ
กินแล้ว เรืออย่างโหดอะ เกาะมา เอานี่มันก็เกาะมารีฟอร์ดสิเฮ้ยอันนี้เกาะ มารีนเนี่ย ไม่มีแผนที่ให้ดูเลยอะ เรือละโคตรเร็ว เร็วกว่าในบอกฟุตดิกอะ ออกเดินทางกัน ออกเดินทางกันเฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ นั่นมันคืออะไรอะ เราเลเวลห้าสิบโอ้ลบออกไปก่อน ผมไม่รู้ต้องไปเกาะอะไร ครับ ในกระเป๋ามีอะไรดาบใหม่ ใช้ทาชิเบะ นี่คือเกาะอะไร ดูหน่อย เกาะของเลเวลอะไร สองร้อยห้าสิบ หมดดีฉันจะฆ่าแก หกพันเลยเหรอ อือหือ damage อย่างเบา มาเกาะผิดชีวิตเปลี่ยน ถ้าทุกคนรู้ โหทุกคนผมอยากกด ได้ผลดีๆอ่ะ ให้พิมพ์ใส่เขาเลยว่าฟุตพีท F R ฟุตพีทฟุตพีท G A กา กาชาพีส กา C S กาชา กาชา กาช เอาเฮ้ยเร็วๆสิเฮ้ยแท็บเล็ตแหลก กา ชาพีส กาชาพีสกาชาพีส กาชาพีสสุ่มคนให้หน่อย กาชาพีส ต้องการอยู่แล้ว มันมันมันก็ ฟันเนี่ยฟันเลยฟันเลยนี่แน่นี่แน่ ดาบสดาบ ปิ้ว ทุกคนขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย